เคยสงสัยกันไหมฮะ ว่าถ้าประเพณีเก่าแก่เนี่ยมันมีความรู้สึกนึกคิดขึ้นมา มันจะรู้สึกยังไง ถ้าวันหนึ่งแก่นแท้ของมันถูกลืมไป วันนี้เราจะไปฟังเสียงสะอื้นจากตำนานผีตาโขนกันครับ เป็นเรื่องราวที่จะสะท้อนถึงตัวตนของเรา ในแบบที่เราอาจจะไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลย เรื่องราวของเราเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้น ในคืนที่เงียบมากๆครับ คืนก่อนวันแห่ใหญ่ของประเพณีผีตาโขนเลยนะฮะ คือคืนที่มันควรจะคึกคักสุดๆ เนี่ย กลับมีแค่แสงจันทร์เย็นๆ สาดลงมาเท่านั้นเอง ทั้งเมืองด่านซ้ายเนี่ยนะคะ เงียบสนิท เหมือนกับว่าทุกคนพร้อมใจกันกลั้นหายใจเลยล่ะ ไฟตามบ้านก็ดับเร็วกว่าปกติ ประตูทุกบานก็ปิดสนิท มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า ชาวเมืองเขารู้อะค่ะ ว่าคืนนี้มันจะมีบางอย่างมาเยือนในความมืด และท่ามกลาง ความเงียบสงัดนั้นน่ะ มีชายคนหนึ่งนั่งอยู่คนเดียวเลยที่ศาลาวัด และตรงหน้าเขาก็มีหีบเก่าๆใบหนึ่งวางอยู่ ถึงฝาหีบมันจะปิดสนิทนะฮะ แต่เขากลับได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเล็ดลอดออกมาจากข้างใน แล้วเสียงที่ว่าเนี่ยมันคือเสียงอะไรกัน มันไม่ใช่เสียงเคาะ ไม่ใช่เสียงข่วนอะไรแบบนั้นเลยนะคะ แต่มันคือเสียงร้องไห้ เสียงสะอื้นที่ฟังแล้วทรมานมากๆ เหมือนเป็นเสียงของความเศร้าที่ถูกขังเอาไว้ข้างใน เอาล่ะครับ นี่คือบทของคำเตือนจากชายชรา คือในจังหวะที่ชายหนุ่มคนนั้นกำลังจะลุกไปเปิดหีบด้วยความสงสัยสุดๆเนี่ยนะฮะ จู่ๆก็มีร่างของชายชราลึกลับคนหนึ่งโผล่ออกมาจากเงามืด ชื่อของเขาคือตาอิน ตาอินพูดขึ้นมาสั้นๆ จากความมืดเลยครับ เสียงแหบๆของเขาเนี่ย พูดว่าอย่าเปิด คือเป็นแค่คำพูดสั้นๆนะคะ แต่กลับหนักแน่นจนหยุดทุกอย่างได้เลย แล้วตาอินก็พูดต่อครับ ถ้าเปิดเจ้าต้องรับฟัง โห นี่มันไม่ใช่แค่การห้ามแล้วนะฮะ แต่มันคือการตั้งเงื่อนไขที่แบบน่าขนลุกเลยทีเดียว เหมือนเป็นการเดิมพันกับอะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น และนี่แหละครับ คือคำเตือนที่ลึกซึ้งที่สุด และการฟัง บางเทื่อมันหนักกว่าเห็นผี โอ้โห ประโยคนี้ประโยคเดียวนะคะ เปลี่ยนเรื่องผีธรรมดาธรรมดาไปเลย ให้กลายเป็นประสบการณ์ที่มันลึกซึ้ง แล้วก็กระทบจิตใจแบบสุดๆ เอาล่ะครับ เสียงจากหน้ากาก แต่ก็นั่นแหละฮะคำเตือนมันก็ต้านความอยากรู้ของคนไม่ไหวอยู่แล้ว ชายหนุ่มคนนั้นก็เลยตัดสินใจเปิดหีบใบนั้นจนได้ แล้วในวินาทีต่อมา เขาก็ได้รู้เลยครับว่าคำเตือนของตาอินน่ะ มันไม่ได้เกินจริงเลยแม้แต่นิดเดียว คือพอฝาหีบเปิดปุ๊บนะคะ ลมเย็นๆวูบหนึ่งก็พัดผ่านเข้ามาเลย แล้วหน้ากากผีตาโขนเก่าๆอันหนึ่งก็ลอยขึ้นมาจากในหีบเองเลยนะคะ ก่อนที่มันจะพุ่งพรวดเข้ามาสวมบนหัวของเขาอย่างรวดเร็ว แล้วทุกอย่างก็ดับวูบลง พอเขารู้สึกตัวลืมตาขึ้นมาอีกทีเนี่ย เขาก็พยายามจะพูดนะคะ แต่ว่าเสียงที่ออกมามันไม่ใช่เสียงของเขาเอง มันเป็นเสียงที่สั่นๆ แหบๆ แล้วก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าที่มันอัดอั้นอยู่ข้างใน หน้าที่ที่ถูกลืม คือผ่านปากของชายหนุ่มคนนี้แหละครับ วิญญาณที่สิงอยู่ในหน้ากากเนี่ย ก็ได้เริ่มระบายความในใจออกมา ระบายถึงต้นตอของความทุกข์ที่มันแบกรับเอาไว้มันนานแสนนาน พวกข้าถูกลืมหน้าที่ เสียงนั้นพูดออกมาแบบนั้นเลยฮะ แล้วภาพของขบวนผีตาโขนเยอะแยะมากมายก็ปรากฏขึ้นมารอบๆตัว แต่ที่แปลกคือ ไม่มีใครเต้นรำหรือหัวเราะเลย ทุกคนทุกตน ยืนก้มหน้านิ่งๆ เงียบๆ เอาละครับ ทีนี้มาถึงหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลย ซึ่งอยู่บนสไลด์นี้เลยนะคะ เสียงนั้นก็อธิบายถึงความแตกต่าง ความขัดแย้ง ระหว่างอดีตกับปัจจุบัน คือในอดีตเนี่ย หน้าที่ของผีตาโขนคือ พาคนหัวเราะใส่ความโลภ เต้นเพื่อให้คนลืมตัวตน แต่พอมาดูในปัจจุบันสิคะ ผู้คนกลับสวมหน้ากาก เพื่อขาย เพื่อโชว์ แล้วก็เพื่อชื่อเสียง แต่มีเรื่องสำคัญที่เราต้องเข้าใจกันก่อนนะฮะ คือวิญญาณตนนี้เนี่ย เขาไม่ได้โกรธแค้นอะไรเลยนะ เขาพูดออกมาเองเลยว่า พวกข้าบ่โกรธ แต่สิ่งที่เขารู้สึกจริง ๆ มันคือความเศร้า แค่เศร้าที่ไม่มีใครจำว่าเรามาเพื่อหยัง ก็คือไม่มีใครจำได้แล้วว่าพวกเขามาที่นี่เพื่ออะไร ความกลัวที่แท้จริง คือพอวิญญาณได้ระบายความในใจออกมาจนหมดแล้วเนี่ย พลังของมันก็ค่อยๆ จางหายไป หน้ากากก็หลุดออกจากหัวของชายหนุ่ม แล้วพอเขาล้มลงนะคะ ตาอินก็เข้ามาประคองไว้ พร้อมกับบทเรียนแรกที่กำลังจะสอน ตาอินได้ให้ปัญญาชิ้นแรกกับเขาเลยฮะ โดยพูดเบาๆว่า ผีบ่ได้น่ากลัว ความหลงต่างหากที่น่ากลัว โอ้โห ประโยคนี้มันเหมือนตีความประสบการณ์ทั้งหมดใหม่เลยนะคะ คือมันไม่ใช่เรื่องผีอีกต่อไปแล้ว แต่มันเป็นบทเรียนเกี่ยวกับมนุษย์เรานี่แหละ แล้วนั่นก็นำมาสู่คำถามที่สำคัญที่สุดเลยครับว่า แล้วไอ้ความหลงที่ว่าน่ากลัวที่สุดเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ คำตอบของมันเรียบง่ายมากครับ แต่กลับทรงพลังสุดๆ นั่นก็คือการลืมตัวเองนี่แหละครับ คือแก่นแท้ของความเศร้าทั้งหมดของวิญญาณผีตาโขน ทำไมผีถึงร้องไห้ และเรื่องราวทั้งหมดนี้แหละครับ ก็นำเรามาสู่คำตอบสุดท้ายของชื่อเรื่องนี้กัน แล้วเรื่องราวก็จบลงด้วยประโยคที่สวยงามแล้วก็ชวนให้เราคิดตามมากๆเลยครับว่า บางครั้งผีร้องไห้ เพราะมนุษย์ลืมตัวเอง มันเหมือนทิ้งคำถามสุดท้ายไว้ให้เรากลับไปคิดต่อนะคะว่า บางทีสิ่งที่น่ากลัวที่สุด มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มองไม่เห็น แต่มันอาจจะเป็นแก่นแท้ของตัวเราเองนี่แหละ ที่เราอาจจะกำลังหลงลืมมันไป